ตอนนี้เฮาก็เอาขึ้นเต็มรถไถที่เฮียมฮ้อยท่านผู้ชม เฮาก็มีคนแบบขึ้นหลังมันอีกอันหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ แบบเฮาย้านข้าวตกนะท่านผู้ชมนะ ไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม รถเฮาว่ามันจะขึ้นหรือบ่ขึ้นท่านผู้ชม นี่เนาะ บรรยากาศเนาะ มื้อนี้ก็แบบตะเว็นเริ่มลงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 3 โมงปลายท่านผู้ชม นี่รถไถติ๊กแต๊กเฮา ตอนนี้ทีมงานออกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห เกือบตกรถนะท่านผู้ชมนะ มีการขนข้าวท่านผู้ชม เต็มรถอะเยะเลยท่านผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเลย เฮาจะขนลงท่านผู้ชม นี่ก็ โอ้ย ตกละมัดหนึ่งท่านผู้ชม
บ่ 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 บ่ได้ตก
บ่เหลือ บ่เหลือท่านผู้ชม ตกสองมัดท่านผู้ชม เพราะว่าทางเฮามันเกิดยากนิดๆ นะท่านผู้ชม วันนี้มันล่มท่านผู้ชม มันจะเอาขี้อันเฟืองเฮาปั่นเอามาใส่ ตอนช่วงนึงเฮาใส่ตีนเหล็กเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาตอนนี้เฮาจะใส่ตีนยางนะ ตีนยางก็ลงมาได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันแห้งแล้วท่านผู้ชม นี่ก็เหี่ยมาครับ สองมัดท่านผู้ชม ตอนนี้ก็แสงแดดเหมาะกับการแบบเราถ่ายโทรศัพท์ท่านผู้ชม ถ่ายวิดีโอ ปกติโทรศัพท์ก็ไม่แจ้งขนาดนี้นะ แต่ว่าวันนี้แสงมันได้ครับท่านผู้ชม เพราะว่าก็ยังไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์แบบดีๆ นะท่านผู้ชมนะ ช่องยูทูบเรามันก็ไม่ผ่านกฎสักทีท่านผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ทำให้ท่านผู้ชมดูครับ ความสุขของเราด้วยครับท่านผู้ชม ให้ดูบรรยากาศการทำไร่ทำนา หาปูหาปลาไปท่านผู้ชม ขึ้นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม โอ้โห รถไถเรามันก็แรงอยู่นะท่านผู้ชมนะ รถไถแอนคันนี้ตอนช่วงปีที่แล้วท่านผู้ชม แล้วก็ใช้ไปแก่รถนวดข้าวนะ หรือว่ารถสีข้าวนะ แต่ว่าปีนี้เราซื้อคันใหม่ เราเอาคันนี้มาเมี้ยนไซครับท่านผู้ชม คันนี้ก็จะเมี้ยนขนข้าวขนน้ำท่านผู้ชม เวลาเราปั่นข้าว เราก็เอารถนี้ขนท่านผู้ชม แล้วก็มีแอดขึ้นข้างหลังด้วยนะท่านผู้ชมนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ เกียมจะขนลงนะท่านผู้ชมนะ ข้าวก็เต็มกองเลยท่านผู้ชม อันนี้เราจะปั่นเสร็จครับท่านผู้ชม ตอนที่เราปั่นนะได้ 70 กระสอบท่านผู้ชม จะเป็นข้าวดอนะ นี่ก็จะเป็นข้าวนาปังท่านผู้ชม ทีมงานเราก็พักกินน้ำนะ ตอนนี้ทีมงานเราก็พักกินน้ำกินท่าท่านผู้ชม นี่ครับ น้ำเปล่าๆ นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยใสจิ้งลิ่งเลย มีหมากหญ้าด้วย โอ้โหท่านผู้ชม โคตรเย็นเลยครับน้ำนี่ครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็คุณลี่สุดหล่อนะ ดูครับท่านผู้ชมนะ ไม่คันคายอะไรเลยท่านผู้ชม นุ่งโส้งขาสั้นลงเลยครับท่านผู้ชมครับ นั่นไม่เห็นคันเลยครับ เกาตลอดเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ <laughs> น้องซาซ่านะ ใส่กุบแบบแอคแท็กอีซี่อีกนะท่านผู้ชมนะ ซุปเปอร์คัลเลอร์อีก
บัวนะทุกคน
นี่ก็รถไถแล้วนะท่านผู้ชม ก็พามาดูบรรยากาศนะ นั่นก็จะเป็นสวนมันสำปะหลังท่านผู้ชม หลังจากที่เราทำนาเสร็จเนาะ เราก็จะไปก่นมันสำปะหลังต่อนะ แล้วก็เผาถ่านด้วยเด้อท่านผู้ชม นี่ อันนี้เตาถ่านครับ ทรงหมูสะเดิ้นนะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเพแล้ว อันนี้รถแต๊กๆ เราก็ดอกไม่มีนะท่านผู้ชม ใช้งานเยอะเกินนะ ดอกเริ่มหายแล้ว ดอกหายกำไรหมดท่านผู้ชม ตาก็ไม่มีนะ รถไถเราก็ โอ้โหท่านผู้ชม มีใครซ่อมตามันเป็นไหม นั่นนะ เราจะขนข้าวลงนะ ขนข้าวลงเราก็ไปขนอีกรถหนึ่งนะ ก็เสร็จนะ อันนี้เราก็จะเป็นข้าวนาปีนะ เหลือ 2 ไฮ่เนี้ย เราก็จะเสร็จเรียบร้อยท่านผู้ชม ปีนี้ก็จบฤดูกาลนะ เราก็ตะเขตนั้นท่านผู้ชม เขตนั้น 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 เขตนู้นน่ะมาเนี่ย เขตเนี้ย อันนั้นก็เถียงครับท่านผู้ชม มีเด็กเล็กอยู่นะท่านผู้ชมนะ เขาก็ไม่ได้ลงนะ
นี่ ขึ้นไปไหม โยนลงมาไหม
นี่ครับ อันนี้ทำเป็นลานข้าวนะท่านผู้ชม เราก็เอาผ้าแหยงนะท่านผู้ชม แล้วก็เอากองฟางฮองข้างล่างมันท่านผู้ชม นี่ก็น้องซาซ่าท่านผู้ชม น้องซาซ่าจะไปเล่นนอนกองเฟืองแล้วนะตอนนี้นะ ใครจะมาเล่นนำน้องซาซ่าบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นกองฟาง
ขึ้นไปเทิงสิจับนี่นะ โยนลงมาให้เลยนะ
ตอนนี้คุณลี่ก็นุ่งโสร่งขาสั้นนะ ไม่คันอะไรเลยนะ แต่ว่าคุณลี่ว่าเริ่มคันแข้งแล้ว <laughs> มันนุ่งโสร่งขาสั้นครับท่านผู้ชม มันก็ตึงเกินนะ ไม่คันคายเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเกาแล้ว นี่ท่านผู้ชม
เขาสิเอาพอปลูก
เอามันขวะ เอาก็เอาลงมา
ตัวนี้มันจะขวะนะท่านผู้ชม เราจะเอาข้าวมัดข้าวเลยนะท่านผู้ชมนะ
เอาข้าว
เอาข้าว
โยนเป็นระเบียบนะ
นี่ครับท่านผู้ชม ดูคุณลี่นะ
โยนเป็นระเบียบให้มัน
โยนข้าวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เราจะทำเป็นข้าวปลูกนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าข้าวแนวท่านผู้ชม เขาเรียกข้าวแนวนะ
อันนี้เราเป็นระเบียบนี้
ฮะ ป้าโยนสูงที่นี่เลยจ้ะ เออ ลองมาโยนให้เบิ่งดู
นี่คุณลี่ก็เริ่มไม่มีอารมณ์แล้วตอนนี้ครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าลองมาโยนเบิ่งดู เพิ่นว่าได้ น้องจอยก็ไปแล้วท่านผู้ชม กินนี้ขึ้นกองฟางก็ไปแล้วตอนนี้เรียบร้อย เราก็มาชมคุณลี่ต่อนะ
ไปทางนั้นเลย
นี่ครับท่านผู้ชม ดูการขนลงของคุณลี่ท่านผู้ชม อยู่ที่รถไถนี้ประมาณ 10 กระสอบได้ท่านผู้ชม เราจะทำเป็นข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมนะ
ข้าวเหนียว
อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะท่านผู้ชมนะ ชื่อข้าวว่าข้าวนางจ่างท่านผู้ชม
โอ้ เพิ่นจะจ่างออก
แบบเวลาออกหมากใหญ่ๆ มันจะจ่างออกจ่างออกนะ ก็เลยใช้ชื่อข้าวนางจ่างท่านผู้ชม
ข้าวเอื้อยจ่าง
ข้าวเอื้อยจ่าง โอ้โหท่านผู้ชม
โอ้ ตดเหม็น
สุดท้ายเราก็จบคลิปไว้แค่นี้ท่านผู้ชมนะ อย่าลืมเข้าไปฝากกดติดตาม กดไลค์เข้าดูคุณลี่สุดหล่อด้วยนะท่านผู้ชมนะ จบคลิปไว้แค่นี้เด้อ